ทุกคนครับ ดูนี่นะครับผม ดูหน้าหมาพี่ซีโอ้มันไม่เท่ากันนะครับผมมันแหว่งกลางเข้าไปอ่ะทุกคนดูดีครับดูดีนี่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบทรงผมใหม่พี่นะครับผมอุ้ย น้องแป๋มนะอ๋อวันนี้เป็นพี่แป๋มก็นะครับพี่ก็ได้เติมเพชรไปแล้วนะครับสำหรับที่พี่เคยทำคลิปแจกตัวละครโคโรนาโดไป5รางวัลนะครับผมก็ได้เติมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครได้ด้วยก็ยินดีด้วยนะครับแจกมั่วครับอุ๊ยไม่ใช่ครับผมวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาแบบลองเซิร์งกันนิดนึงนะครับผมก็เลยจะไป แต่งเป็นบอสนะครับผมจะไปทดสอบสังคมหน่อยละกันวันนี้นะครับผมว่าสังคมเกมยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่าโอ้มันไม่น่าเล่นเพราะมีพวกทำคลิปแบบพี่นี่แหละครับ นั่นแหละครับผมสังคมก็ดีนะครับแต่เราแบบกระแดะไปทำคลิปทดสอบสังคมไง มาครับวันนี้นะครับหัวคาบุกิไม่เอานะเราจะแต่งเป็นบอทนะครับนี่ บอทผิวขาวมาดูกันว่าอุ้ยต้องเอามือไฟออกเราต้องเอามือไฟออกนะครับคลิปนี้นะครับผมจะเพิ่มความเนียนได้สังเกตเพชรพี่ดูนะครับ10,000เพชรอันนี้เป็นอาการเก็บกดของคนไม่ได้เติมเกมมา1สัปดาห์นะครับ คือถ้าใครติดตามพี่จะรู้ว่าพี่ไม่ได้เติมเกมมาสัปดาห์หนึ่งเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะไปแบบทดสอบสังคมหน่อยละกัน ไปเกียนชัดๆนะครับบอกเลยว่าไปเกียนชัดๆกระแดะบอกทดสอบสังคมนะครับผมไปเกียนเนื้อโลดอ่ะก็คือเราจะไปเกียนคนนะ เราจะไปปากดีใส่เขาก่อนนะครับ แล้วค่อยให้เขาสอนเล่น หน่อยครับ โอเคดูไว้ครับดูเชิงไว้ก่อนดูเชิงไว้ก่อน สอนเล่นหน่อยครับ มาดูกันว่าจะมีใครตอบเราหรือเปล่านะครับทุกคน หาเรื่องครับเรา หาเรื่องจัด <laughs> โคตรไก่เลยโคตรหาเรื่องอ่ะปากคอเสร็จว่านี่อ่ะ สอนเล่นหน่อยครับสอนเล่นหน่อยครับ ดูกันว่าเขาจะตอบเราว่าอะไรครับผมไม่ต้องสอนแล้วมั้ง <laughs> กูระเบื่อพวกปั่น พี่คนสวย สอนผมเล่นหน่อยครับอุ้ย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  คือผมมาปั่นก็จริงนะครับแต่ว่าถ้า ไปแต่งตัวดีๆ ก็คือถ้าใครแบบ สอนผมเล่นนะครับผมจะเติมเพชรให้ด้วย ขอเขาตีด้วยหน่อยครับ เรียกร้องความสนใจ วาซานเรียกร้องความสนใจวาซานโอ้ยผู้ชายเดินไปหาผู้ชายเลย สอนเล่นหน่อยครับ สอนผมเล่นหน่อยครับสอนผมหน่อย สอนผมเล่นหน่อยครับโหมีคนมองข้ามเราไปอ่ะทุกคน ใจร้ายพูด เกินหาเรื่องเลยเราไก่ <laughs> โคตรหาเรื่องอ่ะ โคตรหาเรื่องอ่ะ สอนผมหน่อยครับสอนผมหน่อยครับ คุณแล้วเอคีมา มังกรเก้าพิษ ตอบไปก่อนเรา ตอบไปก่อนเรา <laughs> นี่เรามาทดสอบสังคมหรือเรามาเกรียนสังคมวะทุกคน เสื้อฟรีอ้าว เสื้อฟรีโทษทีอัพ15,000เยรู โง่วะ โทษทีเอเคไก่ อาฮิคนก็ฟรีว่ะซานปากคอด้วยนะ ปากคอด้วย หาเรื่องจัดๆนะเราบอกคนอื่นไก่ไม่ดูตัวเอง <laughs> ขยะสังคม สอนผมเล่นหน่อยอ้าว แอควาซาน <laughs> สวะ มันเมาโอ้โห ด่าคนอื่นไปทั่วโอ้โหใจร้ายกันเกินเนาะ ด่าคนอื่นไม่ <laughs> ก็ด่าคนอื่นก่อนนี่โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับไก่ ซัมออยเล่นไม่เป็น <laughs> โอ้โห ผมได้เจอโถม ไก่บ้าขยะเอา ปากคอได้ปากคอได้ปัดก่อนปัดก่อนหนึ่งที ปัดก่อนด้วยปัดก่อนด้วย ใช่ผมไก่ ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> พี่คนนี้บอกไม่เกี่ยวนะครับ AK9 เพชรนี่ <laughs> AK9 เพชรนะครับผม อัพเวลแพงกว่าเสื้อฟรี สอนผมเล่นหน่อย โหยใจร้ายว่ะ โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ ดูไว้ดูไว้ โอ้โหให้พ่อสอนว่ะ เอาละครับผมนี่นะครับถ้าใครมาเกรียนก็จะโดนประมาณพี่นะครับ น้องๆทุกคนก็อย่าเกรียนตามพี่นะครับผมถ้าใครมาเกรียนก็จะโดนโถมแบบพี่นะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าอย่ามาเกรียนนะครับ ครับไก่4ตัว AK9 เพชรอัพ15,000ฟ้องแม่ได้นะไก่4ตัว นี่ครับคนเมา โดนโถมครับโดนโถม นี่ผมอยู่ในวงอะไรครับเนี่ย โอ้โห ใจร้ายใจดำโอ้ยไม่ใจร้ายใจดำเกินนะครับเพราะว่าเราไปเกรียนเขาก่อนนะทุกคน อันนี้ก็คือน้องๆทุกคนไม่ต้องดราม่ากันนะครับอันนี้เป็นความผิดพี่ล้วนๆนะครับ แต่งตัวมาเกรียนสังคมไม่พอนะครับไปด่าเขาไก่ด้วยนะเราอ่ะเรารู้ตัวครับรู้ตัว คนโดนทิ้งมาอยู่ในอะไรนี่อะไรนี่อย่างวะ อยากดูปักธงไหมอยากดูปักธงไหม อยากดูปักธงเปล่าเอาดี กุ๊กกุ๊กกุ๊กปะสั้นอยากดูปักธงไหม เราดูเขาจะตอบยังไงเอาสิครับผม ไก่ เชิญผม เข้าตี้ดี ไก่ เชิญผมเข้าตี้ดีเอ้ารีบปิดจัง รีบปิดจัง กุ๊ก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  เอา ไก่ห้าตัว ไก่ห้าตัวละ เอา ไก่ห้าตัวละ นึกว่ามีไก่สี่ตัว อยู่ดีๆไม่เป็นอันนี้มีไก่ห้าตัว งงเหมือนกันนะเนี่ยงงเหมือนกันนะเนี่ย คนเมาอยู่ถอยถอยถอย <laughs> พี่คนนี้อย่างปั่นนะ ไก่อะไรแต้ม4,000อยู่ดีๆก็ว่าคนอื่น แม่ไม่รักอ๋อโอ้โหแม่รักผมดีครับ นี่ผมงอแงละผมงอแงละ เดี๋ยวเราลองวิ่งออกมาดูนะ เขาจะตามเรามาหรือเปล่าทุกคนลองวิ่งออกมาดู เอ้า มาทำไม มาทำไม จะบินไปไหนมาซาน ผมมาลูกเทวดา ผมมาลูกเทวดา จะไปไหนล่ะกุ๊กกุ๊ก โอเคนะครับสำหรับคลิปเรียนสังคม Free Fire ไม่ใช่คลิปทดสอบสังคมแล้วทุกคนเป็นคลิปเกรียนสังคม Free Fire นะครับก็จะประมาณแค่นี้นะครับก็รู้อยู่ไก่อะไรจะหล่อขนาดนี้อาฮีฮีฮีถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาครับผมไปครับฝันดีเห็นผีครับจะนอนดึกนะเดี๋ยวแม่ด่า จุ๊บจุ๊บกุ๊ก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 
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own.